สวัสดีทุกท่านทีมงานเราก็ จะ เดินทางไปเอาเหล็กเพิ่มอีก เอาตัวนั้นมา มีแล้วเท่าไหร่นะ มีละสามเนาะ สามสี่ห้าหกเจ็ด เอามาเพิ่มอีกห้าเหล็กตัวนั้น ส่วนตัวนี้มีแล้วแปด ฝั่งละห้าแปดเก้าสิบ เอามาอีก สามเส้นเนาะ เออตัวนี้ตัวน้อยเนี่ยเอามาอีกสามเนาะตัวนั้น ตัวใหญ่นะเอามาอีก ห้า ตัวน้อย เออเอาป้อมมาเพื่อเนาะเอาตัวน้อยมาสี่ เออ ตัวน้อยนี่เอามาเอามาสี่ซะ ตัวนั้นเอามาหา สี่กับหา เอา ไปกับตะกาบนะท่าน
ไปไป
ไปเอาเล็กนะพี่น้องเอ้ย
ไป
เออ
มีเพิ่มลงดอมดอกเจ็ด
เออเอาเอาสำนี้ละ
บิ๊กซี่กับเจ็ดป้าดป้าด ตั้งตั้งด้วยละ ตั้งละกวย
มันนักคน
โน
ตนูก็อยากไปพี่น้องเอ้ย เดินทางไปเอาเหล็กเพิ่มเติม ไปเอาเหล็กนะท่าน เออ ฮะ ไปทางนี้แหละ ให้อะไรใกล้ เดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนทุกท่าน เหล็กไม่พอนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนแรก เรา ว่าจะทำเล็กๆอะนะ ขนาดเท่ากับฐานพระอะไร ไปไปมาม่าเฮ็ดเป็นศาลาไงพี่น้องเอ้ย เออก็เลยเหล็กก็เลยไม่พอ สสเตอร์สิหมดแล้วสเตอร์เริ่มมีอาการแล้ว เริ่มแต๊กๆแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องได้หาเงินเปลี่ยนสเตอร์ก่อนนะนี่สเตอร์สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อาการมาแล้ว เออสเตอร์ใกล้หมดแล้วไป เดินทาง แล่นไว้บ่ได้เดี๋ยวโซ่ตก บ่ทันได้ตึงโซ่อยู่ เออผู้สาว เออติดต่อให้ตาเพชรซะบ่ฮะ เอาอยู่บ่เมียน่ะ
บ่
บ่เอา
ว่าเอาขึ้นกระซักกันละ
บ่
บ่ดอก
เท่าเท่ามาเฮ็ดจังได๋บ่นี่
เราอยู่ผู้เดียวตัว
ว่า ผู้ใดเบิ่งก็ยกให้ผู้นั้นเนาะที่ดินนะ หลานมีจะคนตอนนี้หลานน่ะ สองโอ้ได้อยู่นะซะ บอกให้หลานน่ะผู้ใดเบิ่งกูเด้อ แบ่งมรดกให้ หน้าเด้บ่นี่จะแบ่งซ้ำกันอยู่บ่
แดงโร
ฮะ
แดงโร
ให้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้น อ๋อบ่ได้ว่าคิดว่าสิได้ซ้ำกัน
บ่
โอ้ทางพุ่นเขามีลูกก็ให้เขาหลายเนาะ เออเจ้าเอาซ้ำพอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เนาะ
พอแล้ว
บ่เอาหลาย เออ เออ
นี่สาว
ผู้สาว อ่าฝนสิตกห้ำหัวแล้วบ่นี่ฮะ ย่านตกห้ำกลางทางอยู่ เออมันจะเปียกนี่แล้ว โอ้เอาเหล็กมาเมื่อเช้า สี่เส้นบ่พ่อพี่น้องเอ้ย ต้องเอาไปตื้มอีกบัดนี้ ปาโท ศาลาใหญ่นะท่าน วันก่อนเอามาเอาไปสิบแปดเส้น เมื่อเช้าเอาไปอีก สี่เส้น วันนี้ตอนนี้นะเราจะไปเอาเพิ่มอีก เก้าเส้นนะท่าน อ่า โอ้ ใส่เหล็กหลายเติบอยู่ได้พี่น้อง ว่าธรรมดาเด้ ศาลาใหญ่เติบอยู่ ส่วน เงินที่เหลือจากการหล่อองค์พระนะพระอาจารย์ท่าน สั่งดินมาถม นะ ท่านสั่งดินมาถม ถมที่ หมดไปสี่พันกว่าบาทหรือว่าห้าพันนี่แหละ เออแล้วทีนี้ ท่านจะเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้มุงหลังคา นะครับเออไว้มุงหลังคา อ่า แล้วก็ จะเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้เทพื้นนะทุกท่าน ไว้เทเทพื้นฐานพระ อ่าเทเทพื้นรอบๆให้มันเสมอกับศาลา เอ่อในอนาคตถ้ามีเงินมีค่ำกะ ต่อเติมออกคางพี่น้องเอ้ย เอ่อตอนนี้เอาเฉพาะตัว เอ่อศาลาองค์พระซะก่อน เอ่อถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ค่อยต่อเติมเอาในอนาคต พอเราทำสูงแล้วนะ เออ เอผ่านหน้าตะเป็ดพี่น้องเอ้ย อ่าตอนแรกนึกว่าสิบ่รอดเนาะรอดเสยเนาะ เออ หญ้าก็เริ่มลายแล้ว บ่ใส่ปุ๋ยบ่คือเหลืองแล้วนี่
ขาอยู่
ฮะ
ยาขายาอยู่
ยาฆ่าหญ้าอยู่ เออ มันก็บ่ตายหญ้าซะนะ
ยังว่าได้ขา
อ๋อ
เอาตัวได้น่ะ
ว่า อ่าบอกขี่รถไถพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทรมานโพด อ่าสิเอารถไถไปละแต่ว่าเบื้องส่งแล้วเป็นตะเมื่อย กว่าสิไปฮอดดนโพด อ่าซาเล้งไวกว่า บ่เอาบ่หลายนะ คันเอายี่สิบสามสิบเส้นนะเอารถไถไปอยู่ เอาบ่หลาย ซาเล้งพอดีเหลือๆ เออเอาฝากกันทีนี้ครับผมเดี๋ยวเดินทางก่อนทุกท่านสวัสดีครับ